ทำอะไรลูก อืม จะไปเที่ยวเหรอ แพนด้าจะไปเที่ยวเหรอคะ แพนด้าจะไปเที่ยวไหนคะ มันกินหม่ำมัมไหม อืมพอได้หม่ำมัมนี่ตาหู ชันเลยนะ รู้สึกเธอจะคุ้นบ้านแล้วนะคะ คุ้นเคยกับบ้านแล้ว อืม เนี่ย เล่นที่มามี่ มาหาแม่ลูก กินไปไทยหลังสวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้ยายจะพามาปลูกต้นใบเตยนะคะ ปลูกใบเตยที่ค่ะที่เมืองนอกยังไงไม่ให้มันตาย อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับของป้าสวัสดิ์ค่ะ ยายก็เลยนำมาแชร์ให้กับหลายๆค่ะ อุปกรณ์นะคะ ยายก็ไม่เก่งกับเรื่องต้นไม้นะ แต่ยายชอบอยากปลูก เพราะว่าพอซื้อบ้านหลังนี้แล้วมีที่เยอะ ปีหน้าต่อไปยายก็จะปลูกตู้กระจกค่ะ ทำตู้กระจกใหญ่ๆ แต่ปีนี้ไม่ทันแล้ว ไม่ทันอากาศ เนาะ เอ่อ ใบบัวบกที่นี่มีขายนะคะ ตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป ตัวนี้อยู่ที่ต้นละ สี่สิบถึงห้าสิบ โครน ตามร้านควิกลี่ค่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตควิกลี่จะชอบเอามาขายนะคะ ยายมีอุปกรณ์อะไรบ้าง สำคัญมากเลยนะคะ การปลูกใบเตย มาค่ะ นี่ค่ะ เขาจะเป็นแผ่นกลมๆ ซึ่งเราจะหาซื้อได้ ตามร้านขาย เอ่อ ขายพวกต้นไม้โดยเฉพาะนะคะ ส่วนมากจะมีตามซูเปอร์มาร์เก็ต ยายไม่ค่อยเห็น อันนี้ป้าสวัสดิ์ซื้อมา เอามาให้ยาย ซึ่งตรงนี้จะเป็นท่อเห็นไหมคะ เป็นท่อ ท่อน้ำ นั่นค่ะ มาดูกันเลย
อุปกรณ์ต่อไปก็คือกระถางต้นไม้แบบไม่มีรูนะคะ หรือแบบที่ น้ำซึมออกไม่ได้
ข้อสำคัญนะคะ นั่นก็คือพอเราใส่ตัวนี้ลงไป เราจะแยกระหว่างชั้นดินกับชั้นน้ำนะคะ ตรงนี้เราจะเอาไว้ใส่น้ำ แล้วเดี๋ยวยายจะผสมดินค่ะ แล้วก็เอาดินมาใส่ในนี้นะคะ ผลที่ยายใส่ตัวนี้ลงไปนะคะ เพราะว่า จะแยกชั้นระหว่างน้ำกับดิน เพราะว่าใบเตยน่ะชอบน้ำ อันนี้จะเป็นดิน ดินตามพื้นหญ้านะคะ ดิน ดินที่ไม่มีอาหารอะไร อันเนี้ย ยายก็จะเอามาผสม อันนี้เป็นปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยคอก ใช้นิดเดียว แค่นี้พอนะคะ ปุ๋ยเดี๋ยวจะเค็มค่ะ เดี๋ยวใบเตยเราจะตาย จากนั้นก็จะเป็น จากนั้นก็จะเป็นดินถุงนี่ค่ะ นิดหน่อย นี่นะคะ แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ผสมกัน นี่ค่ะ อย่าเพิ่งใส่น้ำนะคะ ให้ใส่ตัวนี้ลงไปก่อน นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่ดินลงไปค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้พอแล้ว จากนั้นเนี่ยก็จะเทน้ำนะคะ ลงไปในรูนี้ แต่ก่อนอื่นเราต้องใส่ตัวนี้ลงไปด้วยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัววัดน้ำนะคะ ว่าน้ำจะสูงขนาดไหน นี่ค่ะ เทลงไปในในหลอดนี้เลย นี่ค่ะ จนกว่าไอ้นี่ค่ะ ให้ตัวแดงๆนี่พุ่งขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ถ้าเขาลดลงไปก็ต้องเทน้ำใส่อีกค่ะ นี่ นี่ค่ะ แล้วเราก็ปล่อยไว้พอตัวเนี้ยเขาลดลงเห็นไหมคะ หรือพรุ่งนี้เราก็ลดน้ำเขาอีกนะคะ เพราะว่าใบเตยนี้ชอบความชุ่มชื้นค่ะ เอาเข้าไปไว้ในบ้านนะคะ นี่ค่ะ ยายก็ได้ย้ายมาแล้วนะคะ ให้เขา เขาก็จะอยู่ตรงมุมทางทิศตะวันออกนะคะ ส่วนมากยายจะเขามาไว้ตรงใกล้ๆโต๊ะตรงเนี้ย เพราะว่ามีล้อเลื่อน ก็จะอยู่กับมุมดอกไม้กล้วยไม้ของยาย <laughs> นี่ค่ะ